สวัสดีพี่น้องชาวไทย นะครับ ผู้ที่เคารพรักและศรัทธา ในความศักดิ์สิทธิ์ในความพิเศษของพ่อพลายเอกชัย ทุกท่านทุกคนนะครับ คนที่เชื่อในบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อในบารมีขององค์พระมหากษัตริย์ นะครับ วันนี้มีผู้คนมากมายตั้งแต่เช้านะครับของวันที่เจ็ด สิงหาคมนะครับ ถามว่ากลุ่มๆพ่อแม่พี่น้องเหล่านี้มาทำไมหนึ่งมาชมบารมีครับสอง ได้โชคได้ลาภ นะครับถูกหวยบ้างอันนี้คือเป็นเรื่องที่ปกติอยู่แล้วนะครับที่คนจะถูกหวยกับพ่อพลายเอกชัย บางคนก็มีการงานที่ดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างครับไม่อยากให้เป็นเรื่องงมงายแต่อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเราเชื่อแล้วเราศรัทธา ในสิ่งมีชีวิตที่มีความพิเศษคือพ่อพลายเอกชัย นะครับ ท่านสามารถดลบันดาลอะไรหลายๆอย่างที่เราคาดไม่ถึงได้ บางคนไม่เคยถูกหวยเลยก็ถูกหวยบางคนไม่เคยขายที่ดินได้ก็ขายที่ดินได้ นะครับ บางคนเจ็บป่วยมานานมาหาพ่อพลาย เจิมให้ก็ดีขึ้นนะครับแต่แน่นอนพ่อพลายไม่ใช่หมอนะครับย้ำไม่ใช่หมอนะครับแต่ว่าในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะครับเรื่องของความเชื่อเนี่ยบังคับใครกันไม่ได้นะครับเราไม่สามารถบังคับชีวิตใครให้เชื่อในแต่ละอย่างได้นะครับเรื่องของความเชื่อเนี่ยไม่อยากให้ลบหลู่กันนะครับก็ขอให้เป็นความเชื่อของใครของมันสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายนะครับฉะนั้นช้างเผือกก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งแต่ว่าผมอยากจะนำเรียนทุกคนว่า พ่อพลายชัยหรือว่าช้างเผือกเนี่ยไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่เป็นสิ่งวิเศษนะครับ ที่ธรรมชาติสรรสร้างนะครับ นะครับเทวดานิรมิตนะครับ ตามหลักพราหมยนะ ตามหลักคนที่มีความเชื่อเรื่อง ช้างนะครับเรื่องบารมีของช้างนะครับ เพราะฉะนั้นช้างเผือกก็นับเป็นสิ่งวิเศษนะครับสามารถดลบันดาลนะครับ ให้แก่ผู้ที่ครอบครองงาของท่าน ให้แก่ผู้ที่ครอบครองขนหางของท่านหรือขนลำตัวของท่าน สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิริมงคลทั้งนั้นอย่างคนที่ มีงาบูชาแขวนคอขึ้นคอแกะเป็นพระต่างๆนะครับ เราก็จะทราบว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างสูง นะครับ แต่พ่วงด้วยจิตใจที่อันบริสุทธิ์ด้วยนะครับ ก็ ยิ่งเป็นของช้างเผือกพ่อพลายชัย ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าสุดยอดขนาดไหนสุดขนาดไหนผู้ที่ได้ครอบครองผู้ได้สัมผัสนะครับในประเทศไทยนะครับมีไม่กี่คนนะครับที่ ที่มีส่วนได้ครอบครองปลายงาพ่อพลายเอกชัยนะครับซึ่ง เราทำพิธีตัดไว้นะครับตั้งแต่ปีห้าสี่ห้าห้านะครับ เป็นสิริมงคลเป็นส่วนปลายนะครับตั้งแต่ปีห้าสี่หรือปีห้าห้าช่วงนั้นนะครับเพียงครั้งเดียวนะครับ ก็เก็บไว้นะครับแล้วก็แกะสลักเป็นพระ มีตราของศูนย์รักช้างช้างทองคำ นะครับเพื่อไว้ในโอกาสที่ผู้ที่เหมาะสมเท่านั้นจะได้ครอบครองหางของพ่อพลายก็ต้องรอหลุดเท่านั้นนะครับ ก็เหลือไม่เยอะนะครับปัจจุบันนี้ก็คือรอผู้มีบุญได้ครอบครอง นะครับ ท่านใดอยากสัมผัสบารมีของพ่อพลายก็ มาที่ ที่นี่ได้เลยนะครับที่แก่งคอยสระบุรีนะครับ ของทุกอย่างนะครับไม่มีจำหน่าย ที่อื่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ สินค้าทุกอย่างก็มีทางออนไลน์ก็จะมีเสื้อผ้าสามารถสั่งได้ร่วมบุญได้นะครับ แต่ของพิเศษหรือของพิเศษเนี่ยท่านต้องมาเจอพ่อพลายโดยตรง แล้วพ่อพลายจะเลือกเองนะครับว่าใคร จะได้ครอบครองนะครับไม่ว่าจะเป็นขนตัวท่านขนหางท่านที่ร่วงนะครับ ต้องอยู่ที่ท่านให้นะครับถ้าท่านไม่ให้ก็ไม่ได้นะครับ คนที่จะสัมผัสเนี่ยได้สัมผัสบารมีความพิเศษ ของพ่อพลายไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านใดยังไม่เคยมาก็มาสัมผัสความพิเศษของพ่อพลายได้เลยครับผม ครับสาธุสาธุขอคนไทยทุกคนขอที่คนเชื่อและศรัทธาในบารมีพ่อพลายจงมีแต่โชคดีมีชัยมีความเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงานทุกสิ่งทุกประการด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ